วิตามิน AD3E เนี่ยค่ะ เวลาเฮาให้งัวเข้าไปแล้ว มันสิซอยเสริมภูมิต้านทานงัวให้งัวแข็งแรงเนาะค่ะ ทนทานต่อโรคลัมปีสกิน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ คือวิตามิน AD3E เนี่ยค่ะสิเป็นวิตามินที่เขาซอยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายงัวเฮ็ดให้งัวนี่แข็งแรงระบบการทำงานปกติเนาะค่ะ ก็คือสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเป็นลัมปีสกินเนี่ยค่ะ หลายๆท่านเขาก็สิฉีดวิตามิน AD3E ให้งัวในช่วงที่งัวกำลังป่วยเป็นโรคลัมปีสกิน เพราะว่าสิเฮ็ดให้ร่างกายงัวนี่แข็งแรงขึ้นเนาะค่ะ อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ปศุศาสตร์นิวส์ ข้อมูลจากเว็บไซต์ปศุศาสตร์นิวส์ก็สิลิงก์ไว้ใต้คลิปอะค่ะสิลิงก์ไว้ใต้คลิปให้พ่อแม่พี่น้องลองไปอ่านเบิ่งเนาะค่ะ ก็คืออธิบายนิดนึงลัมปีสกินเนี่ยค่ะ เวลางัวเป็นเนี่ยเขาสิเป็นทั้งเบิด4ระยะด้วยกันเนาะค่ะ ระยะแรกก็คืองัวนี่สิมีไข้แล้วก็สิมีตุ่มขึ้นเล็กน้อยจังซี่ค่ะ คืองัวบางโตเนี่ยติดลัมปีสกินอาจสิบ่พบระยะแรกเนาะค่ะ ระยะที่2นี่ตุ่มเริ่มขึ้นหลายค่ะ ตุ่มเริ่มขึ้นหลาย ระยะที่3นี่ตุ่มเริ่มแตก ระยะที่4นี่ก็คือว่าแผลสิเริ่มหายจังซี่ค่ะ <coughs> บัดทีนี้ ก็เลยไปอ่านวิธีการรักษา เขาบอกว่าวิธีการรักษาในระยะที่1ขณะที่งัวมีไข้เนี่ยเขาก็สิให้ยาลดไข้ยาแก้แพ้จังซี่ค่ะ และเขาก็สิเสริมวิตามิน AD3E เพื่อเฮ็ดให้งัวนี่แข็งแรงภูมิต้านทานงัวสูงงัวแข็งแรง เวลางัวที่เขาเป็นลัมปีสกินเขาก็สิหายเร็วจังซี่ค่ะงัวแข็งแรงงัวหายเร็ว หรือว่าก็สิสามารถทนต่อลัมปีสกินได้โดนจังซี่ค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เพิ่นอ้างอิงไว้เนาะระยะที่2ก็คือการค่ะช่วงที่เริ่มมีตุ่มช่วงที่งัวเริ่มมีตุ่มเนี่ยค่ะเพิ่นสิเริ่มให้ยาแก้อักเสบแม่นบ่ค่ะเริ่มให้ยาแก้อักเสบแน่ และก็ยังให้วิตามิน AD3E ในทุกระยะที่งัวเป็นโรคลัมปีสกินเนี่ยค่ะก็สามารถสรุปได้ว่าวิตามิน AD3E เนี่ยค่ะเวลาเฮาให้งัวเข้าไปแล้วมันสิซอยเสริมภูมิต้านทานงัวให้งัวแข็งแรงเนาะค่ะทนทานต่อโรคลัมปีสกินถ้าเป็นโรคลัมปีสกินเสร็จแล้วก็สิหายเร็วขึ้นจังซี่ค่ะถ้าเป็นลัมปีสกินก็สิหายเร็วขึ้นหรือถ้าบ่ทันได้เป็นลัมปีสกินงัวก็สิมีภูมิต้านทานสูงเนาะค่ะติดโรคยากหรือว่าติดแล้วก็อาจจะหายเร็วจังซี่ค่ะวิตามิน AD3E เนาะค่ะทุกระยะของลัมปีสกินทุกระยะที่เป็นลัมปีสกินเนี่ยค่ะถ้าไปอ่านเนาะโบซิลิง เว็บไซต์ไว้ให้ใต้คลิปพ่อแม่พี่น้องลองไปอ่านเบิ่งเนาะค่ะนั่นแหละค่ะ ทุกระยะเลยค่ะ ทั้งระยะที่1 2 3 4ที่เพิ่นจะมีวิธีบอกนะคะว่าใส่ยาตัวใด ใส่ยาตัวใดในระยะที่เท่าใดพ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งตั้งแต่มันสิบอกอย่างละเอียดเลยล่ะค่ะเว็บไซต์นี่ ทุกระยะนี่เขาก็สิบอกไว้ว่า วิตามินที่ให้เสริมก็คือ AD3E ทุกระยะ แต่สิพิจารณาแบบฉีด แต่สิฉีดให้หรือสิให้กินอ่ะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอา แต่ว่าตอนนี้คือคอกโบนี่มันบ่ทันได้เป็นหยังเนาะค่ะคอกโบนี่เอาง่ายๆบ่ทันได้เป็นลัมปีสกินค่ะ คอกข้างๆกันนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแล้วล่ะค่ะ เป็นแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าคอกโบนี่บ่ทันได้เป็นลัมปีสกิน โบก็เลยซื้อพรีมิกชนิดหนึ่งซื้อพรีมิกชนิดหนึ่งซึ่งมีส่วนผสมของวิตามิน AD3E เนาะค่ะ มาเสริมให้งัวกิน หรือถ้าพ่อแม่พี่น้องจะฉีดให้เขาโดยตรงนี่ก็ให้กระสอบถามสัตวแพทย์ได้เนาะค่ะ ว่าสิฉีดเท่าใดระยะเวลาการฉีดจังเสียค่ะ ตัวละเท่าใดก็ลองสอบถามสัตวแพทย์แถวบ้านได้ แต่ว่าตอนนี้ของโบก็บ่ได้ฉีด แต่ว่าโบสิเน้นแบบซื้อมาให้เขากินมากกว่าเนาะค่ะซื้อมาให้เขากินมากกว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าตอนเนี้ย งัวโบอ่ะบ่ทันได้เอาง่ายๆค่ะบ่ทันได้เป็นเฮาก็เสริมตรงนี้เสริมวิตามินเสริมแร่ธาตุตรงนี้เนาะค่ะเพื่อที่สิเฮ็ดให้ร่างกายงัวนี่เขาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะอันนี้ก็คือซื้อชนิดผงมาให้เขากิน ที่จริงมันก็เป็นพรีมิกชนิดหนึ่งแหละค่ะ บริษัทใดยี่ห้อใดก็ขออนุญาตบ่บอกกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวสิว่าสนับสนุนการขายสินค้านะคะที่จริงไม่ได้ขายสินค้าพอดีว่าอ่านเจอก็เลยอยากเอามาเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้คือผสมให้เขากิน ผสมให้เขากินมื้อละ2ช้อนค่ะ นี่ อันนี้ก็ใส่รำข้าวให้เขากินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มื้อละ2ช้อน ถ้าโตใหญ่คือจังหนูเป่าจังเสียค่ะก็ให้เขาจัก3ช้อนนะพี่น้อง เพราะว่าร่างกายเขาโตใหญ่การดูดซึมเขาก็สิหลายกว่ากันจังเสียค่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่การดูดซึมหลายกว่ากันความต้องการ วิตามินหรือว่าแร่ธาตุเขาก็แตกต่างกันเนาะค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาให้เขากิน มันก็สิมีส่วนผสมของ AD3E สูง แล้วก็มีแร่ธาตุชนิดอื่น ซึ่งวิตามินและก็แร่ธาตุเนี่ยค่ะ มันมีคุณสมบัติในการซอย ในการสร้างภูมิต้านทานให้งัวงัวแข็งแรงงัวก็สิมีภูมิต้านทานโรคสูงจังซี้ค่ะพี่น้อง งัวก็สิมีภูมิต้านทานโรคสูงเนาะค่ะ แต่ว่าที่จริงน่ะวิตามินมันก็สิมีหลายโต มีชนิดกิน เป็นผงเป็นน้ำหรือว่าชนิดฉีดจังซี้ค่ะชนิดฉีดเนี่ยมันก็สิเข้าสู่ร่างกายงัวแบบโดยตรงแม่นบ่ล่ะค่ะ มันก็สิเข้าสู่ร่างกายงัวโดยตรง มันก็สิออกฤทธิ์เร็ว แต่ว่าแบบชนิดกินเนี่ยค่ะ มันก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่แม่นว่าอยากให้งัวได้วิตามิน AD3E หรือว่าแร่ธาตุสูงให้กินหลายๆเด้อค่ะ ร่างกายงัวก็คือว่ามันจะมีปริมาณการดูดซึมได้ คือคนนี่แหละค่ะ คือจั่งเฮาเนี่ย คนอ้วนก็กินยาอาจจะกินพารา2เม็ด คนจ่อยอาจจะกินพาราเม็ดหนึ่ง มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักงัวเด้อค่ะ และอีกอย่างก็คือปริมาณการดูดซึมค่ะ มันสิบอกไว้อยู่แล้วว่างัวแต่ละโตหรือว่าร่างกายคนแต่ละคนต่อหนึ่งมื้อนี่สามารถดูดซึมวิตามินหรือแร่ธาตุได้จำนวนจักมิลลิกรัมเนาะค่ะ มันสิบอกไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการสิให้งัวกินแบบผงนี่มันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาแน่ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในที่นี้ก็คือให้เขากินไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าพี่น้องอยากให้มันได้ผลเร็วอ่ะ ก็จะมีแบบฉีดละค่ะ AD3E ฉีดเข้าไปสิซอยสร้างภูมิต้านทานให้งัวเนาะค่ะ เนาะ คือจั่งที่บอกไว้ล่ะค่ะ ก็คือว่าไปอ่านนี่ระยะการรักษาโรคลัมปีสกินทั้ง 4 ระยะของเว็บไซต์ปศุศาสตร์นิวส์ เว็บไซต์ปศุศาสตร์นิวส์นี่ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ทุกชนิดในประเทศไทยนี่แหละค่ะ ให้ข้อมูลทั้งหมู หมู ปลา เป็ด ไก่ จั่งซี้ค่ะ เพิ่นสิให้ข้อมูล ช่วงนี้ลัมปีสกินกำลังระบาดหนัก เพิ่นก็สิให้ข้อมูลในเรื่องของลัมปีสกินนะคะ ทั้งระยะการเกิดโรคทั้ง 4 ระยะเนี่ยค่ะ เพิ่นก็สิอธิบายไว้เบิดเลยค่ะ แล้วก็วิธีการรักษา กลุ่มยาที่ใช้นี่เพิ่นก็สิลิสต์ไว้ให้เบิดเลยเนาะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียด คือจั่งที่บอกพ่อแม่พี่น้องละค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ เป็นอะโกมิกเนาะค่ะ อะโกมิก ที่เว้าให้ฟังตอนแรกล่ะค่ะ คือมันก็เป็นพรีมิกซ์ชนิดหนึ่ง คำว่าพรีมิกซ์ก็คือว่ามันจะเป็นพวกวิตามิน พวกแร่ธาตุ ที่เอามาให้งัวกิน แล้วสิซอยให้งัวนี่เจริญเติบโตได้ดี สิซอยให้งัวนี่เจริญเติบโต งัวกินหญ้าดี เป็นสัดเร็ว กล้ามเนื้อสูง จั่งซี้ค่ะ ลดปริมาณอาหารข้น อันนี้ก็คือสรรพคุณของพวกพรีมิกซ์เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้มันชื่อว่าอะโกมิกเนาะค่ะ โบซื้อมาเป็นถุงใหญ่เลยพี่น้อง ซื้อมาเป็นถุงใหญ่ อันนี้ขนาด 25 โลเนาะค่ะ ส่งฟรีขนาด 25 โล ส่งฟรีประมาณ 900 ถึง 800 นี่แหละค่ะ จำบ่ได้ อันนี้เฮาก็เอามาให้งัวกินเนาะค่ะ มันช่วงนี้ก็คือว่าช่วงหน้าฝนเฮาบ่ค่อยได้ปล่อยงัว เฮาสิเอางัวขังคอก เวลาเอางัวขังคอกนะคะ เฮาสิหาหญ้าบ่พอ เขาได้กินหญ้าน้อย หลักๆก็สิเสริมแต่เฟียง แล้วก็สิมีอาหารข้น ก็สิมีหญ้าเล็กน้อยเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเอาตัวเนี่ยค่ะ มาซอยให้งัว เพื่อที่งัวจะได้เจริญเติบโตดีช่วงที่เขาบ่มีหญ้า เอาง่ายๆก็คือว่าเขาสิบ่จ่อยนั่นแหละค่ะ พี่น้องก็เร่งให้เขากินเฟียงดีทำนองนี้เนาะค่ะ ก็คือตัวเนี่ย ถ้าไปอ่านส่วนผสมมันนะคะ ส่วนผสมมันสิอยู่ด้านในเนาะค่ะ ถ้าไปอ่านส่วนผสมมันเนี่ยค่ะ มันจะมีแร่ธาตุ มีวิตามิน มีส่วนผสมหลายอย่างที่ซอยให้งัวนี่เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็สร้างภูมิต้านทานงัว ถ้างัวแข็งแรง ถ้างัวมีภูมิต้านทานที่ดีจั่งซี้ค่ะ เขาก็สิเป็นโรค เขาก็สิสามารถต้านทานต่อโรคลัมปีสกินได้ดีอะค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งค่ะ ลัมปีสกินเนี่ยส่วนมากสิเกิดในลูกงัวแม่นบ่ค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นนะคะ ส่วนมากมันสิเกิด มันลูกงัวนี่สิค่อนข้างติดโรคหลาย เพราะว่าหยังก็คือว่าพวกงัวน้อยอะค่ะ ภูมิต้านทานมันสิต่ำ ภูมิต้านทานโรคจะต่ำ เวลาเขาเป็นปากเท้าเปื่อย เวลาเขาเป็นลัมปีสกิน หรือเขาเป็นโรคติดต่ออีหยังก็ตาม มันสิพบในงัวน้อยนี่สูง เพราะว่าภูมิต้านทานเขาต่ำ ร่างกายเขาบ่ทันได้แข็งแรงเนาะค่ะ พวกวิตามิน พวกแร่ธาตุจะเป็นชนิดใดก็ได้ พ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องอ่านเบิ่ง เน้น AD3E เนาะค่ะ สิซอยให้งัวนี่มีภูมิต้านทานต่อโรคลัมปีสกินได้สูงค่ะ เฮ็ดให้ติดโรคซ้า งัวมันแข็งแรง เฮาโรคมันติดโรคซ้า หรือหนึ่งก็คือว่าถ้าติดแล้วก็สามารถต่อต้านกับเชื้อไวรัสตัวนี้ได้ดีจั่งซี้ค่ะ เนาะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ สิฝากลิงก์ไว้ถ้าใต้คลิปเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องลองไปอ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ ไปอ่านเพิ่มเติมได้ มันก็จะมีชนิดยา บอกชนิดยานำ ระยะที่ 1 ในงัวเป็นไข้นี่ใช้ยาชนิดหยังจั่งซี้ค่ะ ระยะที่ 2 ช่วงนี้เริ่มมีตุ่ม เริ่มมีการอักเสบ ต้องให้ยาแก้อักเสบกลุ่มใด เพิ่นอธิบายไว้ดีค่ะ ระยะที่ 3 ตุ่มเริ่มแตกเนี่ยค่ะ ช่วงที่ตุ่มเริ่มแตกค่อนข้างสำคัญเด้อพี่น้อง จะต้องให้ยาป้องกันแมลงวางไข่ทางผิวหนังพุ้นน่ะ คือเพิ่นบอกไว้ละเอียด ระยะที่ 4 จั่งซี้ค่ะ ระยะที่ 4 แผลเริ่มหาย แผลเริ่มหายในแม่พันธุ์จั่งซี้ค่ะ จะต้องให้ซีลีเนียมเสริม บำรุงระบบสืบพันธุ์เขา เพราะว่างัวแม่พันธุ์หรือว่างัวแม่ที่เขาเป็นลัมปีสกินเนี่ยค่ะ เขาสิมีระยะการกลับสัตว์ช้า ก็ต้องเสริมซีลีเนียมเนี่ย เพิ่นสิบอกไว้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องลองไปอ่านเบิ่งเนาะค่ะ โบสิเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ สำหรับมื้อนี้จั่งใดก็ขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการ สำหรับมื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ